ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสกูชี่ที่เหลือแล้วก็จะลงสกูชี่ราคาถูกๆไปเลยนะคะ ก็มาดูช่องการรับเงินนะคะ ก็อันนี้จะเป็นชื่อไลน์นะคะ จะชื่อไลน์ว่าปัมปัมปูรินสโตนะคะ แล้วก็รับเงินทางโอนธนาคารกรุงไทย แล้วก็ปน EMS ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็รับ True Wallet นะคะ โอนธนาคารกับ True Wallet รับที่ตู้บุญเติมนะคะ แล้วก็สนใจ add ID ไลน์ 0922878570 นะคะ เบอร์ wallet นะคะ 0952078233 ค่ะ IG ดูรูปสินค้านะคะ squishy_sp ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ add ไลน์มาตามนี้หรือว่าต้องการการรับเงินตามนี้เลยนะคะ ก็ใครสงสัยตรงไหนนะคะ ก็ add ไลน์มาถามได้เลยนะคะ เกี่ยวกับราคาส่งราคาชิ้นไหนอะไรนะคะ ถามเลยนะคะ ก็มาดูอย่างแรกนะคะ เป็นมินิราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ นี่นะคะ ราคา 20 บาทแล้วก็จะมาขาย 15 บาทรวมกันเลยนะ ก็คือค้าแบบได้เลยนะ 15 บาทเท่านั้นนะคะค้าแบบเลยนะ โหลละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อมากกว่า 5 โหลนะคะ มีราคาส่งให้อีกนะ ก็สำหรับที่เราบอกไปนะคะ ก็คือราคาขายปกตินะคะ ก็จะมาเซลล์นะคะ เหลือชิ้นละ 13 บาท 2 ชิ้น 25 บาทนะคะ ก็ตกโหลละ 140 บาทนะคะสำหรับราคาส่ง ใครสนใจนะคะ รีบๆเลยนะ มีหลายลายนะคะ ทักมาดูรูปได้นะ มีหลายแบบเลย มีเป็นแพนด้านะคะ โดนัท ก็เป็นหมูแบบนี้ กุ้มมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คร่าวๆตามนี้เลยนะคะ ทักมาดูรูปได้นะคะ ตามนี้เลย อย่างต่อมานะคะ จะเป็นสกุชชี่ในแพ็กเกจนะคะ ชิ้นละ 25 บาทนะคะ ซื้อ 2-3 อันขึ้นไปเหลือชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะสตรอเบอรี่เหลือ 2 อันนะคะ แล้วก็ตามนี้เลยนะคะ ก็โดนัทแมวนะคะ ชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ มีแบบโดนัทแล้วก็เต้าหู้อย่างนี้ด้วยนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นกระจกโอริโอนะ มีสีขาวอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะคะ มันอยู่ลึกนะคะ ชิ้นละ 30 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อ 3 ชิ้นหรือ 4 ชิ้นเลยนะคะ เหลือชิ้นละ 25 บาทเท่านั้น นี่นะคะ สีขาว ต่อมานะคะจะเป็นพวกของยืดแล้วก็ไส้ไหลนะคะ ชิ้นละ 50 บาทนะคะ อันนี้เป็นคุมะนะคะ อันนี้เป็นกุเดทามะนะคะ มีแท็กนะ 50 บาทนะคะ ก็กุญแจพวงกุญแจนะคะ มีไฟนะคะ ก็อันละ7 บาท3อัน20นะคะ มีอยู่ประมาณ3อันนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นพวกตัวโมนินะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นสีใสนะ มีลายนี้นะคะ แล้วก็มันมีหลายลายนะ ทักมาดูรูปได้เลยนะคะ ลายแต่ละลายน่ารักมากๆเลยนะ มีลายโคลามาร์ด้วย นี่นะคะพวกสีใส พวกตัวขุ่นๆก็ มีหลายลายเหมือนกันนะ น่ารักเหมือนกันเลย ตัวนี้นะ แล้วก็ จะมีเป็นอุ้งเท้าแมวด้วยนะ ตัวปอมๆตัวหมานะคะ แล้วก็ตัวใสจะมีแกะนะคะ ก็เป็นไก่แบบนี้นะ ตามนี้เลยทักมาดูรูปได้เลยนะคะ เป็นอุ้งเท้าก็มีนะคะ นี่นะคะคาบินะคะ ชิ้นละ20 บาทนะคะ ราคาส่งโลละ180 บาท ตกชิ้นละ15 บาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ อย่างต่อมานะคะ เป็นไซส์ medium นะคะ ชิ้นละ30 บาทนะคะ ถูกเหมือนกันนะ ส่งนะคะ ซื้อ3ชิ้นขึ้นไปนะคะ ส่งชิ้นละ25 บาทนะคะ ปกติไม่ใช่ราคานี้นะ ปกติต้อง1โหลขึ้นไปนะคะ ถึงจะส่ง25 บาท มีคุมะนะคะ แล้วก็ หน้าโมจิแบบนี้นะคะ ถ้ารีวิวช้าไปขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นนี้ที่20 บาทนะคะตำหนิประมาณนี้เลย มันจะเป็นแบบ ยับยับประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อนุ่มสโลเนื้อดีนะคะ แล้วก็เป็นกุเดทามะสีขาวนะคะ20 บาทนะคะ ไซส์ medium ต่อมานะคะ จะเป็นซาลาเปากุเดทามะนะ ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นละ30 บาทนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบเลอะแบบนี้นะคะ30 บาทนะคะกุชชี่ homemade นะคะยำโล25 บาทนะคะ ก็20 บาทต่อมาจะเป็นตัวปลาแบนนะคะ มีสีม่วงนะคะ เหลือ3ชิ้นนะคะ สีม่วง แล้วก็สีเหลืองกับเขียวนะคะ20 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็จะเป็นขวดนมนะคะ มีแท็กมีบอกเชนนะคะ ชิ้นละ45 บาทเท่านั้นนะ ถูกมากๆเลยนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น ปังเปียนะคะเนื้อดีมากๆเลยนะนี่ ไม่ได้ติดถุงด้วยนะคะ ชิ้นละ55 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น มะม่วงนะคะ ชิ้นละ45 บาทเท่านั้นนะ40ละกันนะคะมะม่วง นุ่มสโลตามที่เห็นเลยนะมะม่วง แล้วก็จะเป็นไข่ฟูจินะคะ ตัวนี้นะคะชิ้นละ45 บาทเท่านั้นนะ อย่างต่อมานะคะ เอาเป็นปอมๆละกันนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยสโลเท่าไหร่นะ เหลือสีชมพูสีเดียวนะคะเนื้อนุ่มสโล ชิ้นละ40 บาทเท่านั้นนะคะ มันจะมีตัวสีเหลืองด้วยนะ แต่อันนี้จะเป็นของเราเองนะคะ อันนี้ก็พีได้นะ ของใกล้ๆมาแล้วนะคะ แต่จะไม่ใช่ราคาที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สีเหลืองจะเนื้อดีมากๆเลยนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นราคา 45 บาทนะคะ มีพริกกับถั่วนะคะ 45 บาทนะคะ แล้วก็ เป็นกีตาร์นะคะ เนี่ยชิ้นเป็นชิ้นสีฟ้านะคะ มันจะมีตำหนิด้านหลังนะ ส่วนสีชมพูไม่มีนะเนื้อนุ่มสโลนะ ชิ้นละ 50 บาท ส่วนสีฟ้าจะชิ้นละ 40 บาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะ ขอคนรับตำหนิได้นะคะ ถูกแล้วนะ ต่อมานะคะจะเป็นมะม่วงเขียวนะคะ เนื้อสโลมากๆ แล้วก็มีแท็กให้ด้วยนะ ตัวนี้แนะนำมากๆเลยนะ รอบนี้ใครไม่ซื้อพลาดมากๆเลยนะคะ ชิ้นละ 60 บาทค่ะต่อมาจะเป็นกล้วยแบบนี้นะคะ เนื้อนุ่มสโลมากๆเลยนะ ชิ้นละ 40 บาทเท่านั้นนะ บางชิ้นมันจะมีตำหนินิดนึงนะคะ ชิ้นที่มีตำหนินะคะจะราคา 35 บาทเท่านั้นค่ะ กล้วยนะคะแบบนี้นะ มีแถบมีบล็อกเชนกลิ่นหอมสตรอเบอรี่นะคะ 100 บาท สตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ 120 บาทเท่านั้นนะ เอาอันนี้ขาย 100 บาทละกันนะ เอามาเซลนะคะ แล้วก็จะเป็นไส้กรอกแบบนี้นะคะ ชิ้นละ 45 บาทเท่านั้น เหมือนของจริงมาก น่ากินมากๆเลย ต่อมานะคะจะเป็นฟักทองนะคะ ชิ้นละ 60 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อนุ่มสโลนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวหมีของอะไรเอ่ย โอริเกอร์ ใช่นะคะ โอริเกอร์ แต่อันนี้เป็นกรอบของโอริเกอร์นะคะ เนื้อพอๆกันเลย แต่มันจะมีตำหนินิดนึงนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ 170 บาทนะคะ พร้อมโอลองทักมาคุยกันได้นะ แพ็กเกจเป็นแบบนี้เลย ตำหนิมันจะเป็นแบบตามเนี้ยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวโดนัทคุมะนะคะ นี่นะคะแท็กเป็นแบบนี้เลย ชิ้นละ 70 บาท ซื้อ 4 ชิ้นเลย ทักมาคุยได้นะ มีราคาส่งให้นะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นซูชิกุ้งนะคะ ของซันคิอีแลนด์นะ อันนี้จะเป็นพวกของแท้แล้วนะคะ ชิ้นละ 120 บาทนะคะ ก็ของไม่แท้ก่อน ของไม่แท้ราคา 120 บาทจะเป็น โมชิ ซิลนะคะ เป็นลายวัวนะ 120 บาท ตัวนี้นะคะถ้าซื้อคู่กับ เจ้าตัว แพนด้านะคะ จะเหลือชิ้นละ 100 บาทนะคะ ทั้งคู่เลย ปกติขายชิ้นละ 120 บาท แต่ถ้าซื้อคู่นะคะ เหลือชิ้นละ 100 บาท อันนี้ตัวนี้มีแท็กอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ มีแท็กแล้วก็บอกเชนนะคะ ส่วน ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตบาร์นะคะ 120 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เขาขายกันในราคา 150 เลยนะคะ ของแท้นะคะ จะเป็นชูครีมนะคะ เป็นรสกาแฟนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะ ใครไม่เก็บไว้พลาดมากๆเลยนะตัวนี้ ตัวนี้ 150 บาท แล้วก็จะเป็นของไอบูมนะคะ 160 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นเค้กแบบนี้เลยเนื้อดีเหมือนของแท้เลยนะคะ มีแพ็กเกจให้ใหญ่โตมาก เป็นเค้กสตรอเบอรี่แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ชิ้นนี้นะคะ 220 บาทเท่านั้นนะ ก็ต่อมาจะเป็นเค้กกอล์ฟของพวกไอบูมกับคิบุนะคะ ตัวนี้ปกติขายในราคา 220 บาทพร้อมโอนนะคะ 200 บาทเท่านั้น แพ็กเกจประมาณนี้เลยนะคะ ก็นี่นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ มาคุยได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็เมื่อครบ 700 นะ เราจะเริ่มลงคลิปจากสกุชี่แท้กันเลยค่ะ